อัปเดตอัตราดอกเบี้ยบ้านนะครับธนาคารไหนดอกเบี้ยต่ำสุดสำหรับเดือนกันยายน 2568 นะครับหลายธนาคารมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยนะครับหลังจากที่คณะกรรมการนโยบายการเงิน มีการปรับอัตราดอกเบี้ยนโยบายลงเมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมานะครับโดย DDproperty นะครับได้รวบรวมดอกเบี้ยธนาคารที่มีอัตราดอกเบี้ยเฉลี่ย 3 ปีแรกนะครับที่ต่ำที่สุดมาจัดอันดับนะครับผมโดยธนาคารอาคารสงเคราะห์นะครับยังคงเป็นธนาคารที่มีอัตราดอกเบี้ยต่ำที่สุดนะครับอยู่ที่ 1.59% นะครับผลิตภัณฑ์สินเชื่อที่น่าสนใจนะครับได้แก่สินเชื่อที่อยู่อาศัยเพื่อผู้ประกันตนนะครับพ.ศ. 2517 นะครับผมอัตราดอกเบี้ยต่ำสุด 5 ปีแรกนะครับเพียง 1.59% ต่อปีนะครับให้กับผู้ประกันตนตามมาตรา 3339 หรือว่า 40 นะครับที่ต้องการซื้อหรือปลูกสร้างที่อยู่อาศัยผ่อนคงที่นะครับนาน 5 ปีภายใต้วงเงินไม่เกิน 2 ล้านบาทนะครับส่วนวงเงินที่กู้นะครับที่เกิน 2 ล้านบาทก็สามารถใช้ผลิตภัณฑ์สินเชื่ออื่นของธนาคารร่วมได้นะครับผมล่าสุดนะครับธนาคารอาคารสงเคราะห์นะครับเพิ่งออกสินเชื่อบ้านดอกเบี้ยต่ำนะครับฉลอง 6 รอบ 72 ปีนะครับเริ่มต้นเพียง 0.72% ต่อปีนะครับนาน 6 เดือนแรกกรณีกู้ 1 ล้านบาทนะครับก็คือผ่อนชำระเริ่มต้นเพียงแค่ 2,700 บาทต่อเดือนเท่านั้นนะครับผมอันนี้สำหรับกรณีทำประกันชีวิตคุ้มครองสินเชื่อหรือว่า MRTA นะครับตามที่ธนาคารกำหนดนะครับผมส่วนอันดับ 2 และอันดับ 3 นะครับยังคงเหมือนเดิมจากเดือนที่แล้วนะครับแต่อัตราดอกเบี้ยลดลงจากเดือนที่แล้วทั้งคู่เลยนะครับผมโดยธนาคารออมสินอัตราดอกเบี้ยต่ำสุดเฉลี่ย 3 ปีแรกนะครับอยู่ที่ 2.649% นะครับแล้วก็ธนาคารกรุงศรีอยุธยานะครับอยู่ที่ 2.717% ครับแต่อันดับที่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับคืออันดับที่ 4 และอันดับที่ 5 นะครับคือมีการสลับตำแหน่งกันนะครับแต่ทั้ง2ธนาคารนะครับมีอัตราดอกเบี้ยต่ำลงทั้งคู่เลยนะครับโดยธนาคารไทยพาณิชย์นะครับอัตราดอกเบี้ยต่ำสุดเฉลี่ย 3 ปีแรกอยู่ที่ 2.88% นะครับสำหรับสินเชื่อบ้านสวัสดิการพนักงานองค์กรนะครับกรณีทำประกันตามเงื่อนไขนะครับผมส่วนธนาคารกสิกรไทยนะครับอัตราดอกเบี้ยต่ำสุดเฉลี่ย 3 ปีแรกอยู่ที่ 2.95% นะครับสำหรับสินเชื่อบ้านสีเขียวรักโลกซื้อบ้านใหม่บ้านรักโลกบ้านประหยัดพลังงานนะครับจากบริษัทอสังหานะครับผมและสินเชื่อบ้านสำหรับผู้ที่มีบัญชีเงินเดือนกสิกรไทยกรณีทำประกันตามเงื่อนไขนะครับอัปเดตผลิตภัณฑ์สินเชื่ออื่นๆและอัตราดอกเบี้ยบ้านจากทุกธนาคารนะครับเพิ่มเติมได้จากลิงก์ในคอมเมนต์ครับ